กราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Moof ครับ วันนี้เรามาเล่น Inside ใน episode ที่ สี่ แล้วนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วนี่เราหลังจากที่เราแก้ไขปริศนานะครับ ตอนนี้เราต้องกลับมาลงในน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าจะมาเจอกับผีพรายตัวนั้นอีกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมพยายามหาทางออกไปจากที่นี่นะครับ และดูเหมือนว่าจะอยู่ในอาคารบางอย่างนะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ครับคุณผู้ชมฮะ มีให้ด้วยกันสองชิ้นด้วยกันฮะ แต่ว่า กลไกของมันคืออะไรเดี๋ยวมาดูกันครับ เอาล่ะตรงนี้มีสวิตช์ด้วยนะฮะ และนั่นไงครับคุณผู้ชมฮะ มารออยู่เลยนะครับ แม่ผีพรายของเราครับ ผมกดสวิตช์แล้วก็มีแท่นนะครับเลื่อนออกมา เอ๊ะดูเหมือนว่าผมน่าจะใช้วิธีการ กดสวิตช์แล้วก็เอาแท่นนี้ขึ้นไปนะครับ แต่เดี๋ยวเอ่อผมน่าจะกดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ รอจังหวะขึ้นไปแล้วก็สับสวิตช์ด้านบนนะครับ เพื่อให้แท่นที่ยึดขึ้นตรงนี้อ่านี่นะครับ เอาละได้นะครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมจะต้องหาทางขึ้นไปครับ โอเค ตรงนี้น่าจะได้ละ เอาละครับ รอสักครู่ครับ อึ๊บ กระโดด โอเคครับ ผ่าน ทีนี้เราก็ใช้ แท่นกระโดดตรงนี้นะครับ แหมผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดีนะครับ เป็นแท่นสปริงแล้วกันนะฮะ กดแล้วก็เด้งขึ้นมาได้นะฮะ เอาละตรงนี้มันเป็น เป็นทางลงนะครับ ไม่แน่ใจว่าตกลงไปในน้ำหรือเปล่าครับ นั่นไงครับคุณผู้ชมฮะ ชิบหายแล้วเดี๋ยวนะ มึงอย่าขยับนะเว้ย กูไปแล้ว เอ้า โอ้โห มาแล้วครับคุณผู้ชม ผมเห็นเชือกครับ ผมรีบไปดีกว่า อึ๊บ โอเค โอ้โห นิดเดียว โอ้ ดีนะที่มันหลับอยู่ครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวครับ ผมใช้เชือกเพื่อขยับตัวไปด้านหน้านะครับ แล้วก็เจอเชือกอีกอันนึงครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูครับ นี่มีแท่นขึ้นไปได้นะครับ เอ๊ะไอผีพรายตัวนี้มันต้องการอะไรกับเรากันแน่นะครับ ซับซ้อนอีกแล้วฮะ โอเคครับ ตรงนี้ผมว่า ต้องกระโดดลงไปเหรอ <laughs> โคตรสูงเลยครับ แต่น่าจะต้อง เดี๋ยวนะผมขอเช็คตรงนี้ก่อนเผื่อว่ามีสวิตช์อะไรหรือเปล่าฮะ ไม่มีนะครับ น่าจะต้องใช้ตรงนี้เป็นจุดกระโดดนะครับ เพื่อทิ้งห่างจากตัวผีพรายเมื่อกี้นะครับ นี่ไงครับ มาตรงทางออกพอดีครับ เอาละต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ผมว่ายเร็วสุดแล้วนะครับ อึ๊บ โอ้โห เกือบจับขาได้ เอาละผมไปต่อนะครับ ตรงนี้ทิ้งระยะห่างเหมือนเดิมนะครับ ต้องอาศัยจังหวะแบบนี้ครับ พยายามใช้พื้นที่ด้านบนทิ้งระยะห่างจากตัวผีพรายนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตรงนี้จะใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่านะครับ มีสวิตช์ไฟ แล้วก็ แท่นตรงนี้มันเลื่อนกลับไปนะครับ เอ๊ะ ผมว่าน่าจะใช้วิธีการหย่อนตัวเพื่อที่จะล่อมันกลับมานี่ไงครับคุณผู้ชมฮะ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าลงไปเยอะเกินไปเนี่ยจะถูกจับเอานะฮะ เดี๋ยวผมลองกดอีกทีนึงนะครับ ว่า จะทำระยะได้ไกลขึ้นกว่านี้หรือเปล่านะฮะ เอาเลยครับ มาดูกันครับว่าผมจะล่อผีพรายของเรานะครับ ให้มาไกลได้ขนาดไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เดิมนะครับ เพื่อทิ้งระยะห่างครับคุณผู้ชมฮะ นี่โอเคไกลขึ้นนะครับ นิดนึง อย่างน้อยก็อุ่นใจไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรงด้านหน้านี่เราต้องว่ายน้ำแน่นอนนะครับ เอาละผมจะไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ มารอดูจังหวะนี้นะครับ มีสวิตช์ไฟ ตรงนี้ต้องกดแน่ๆครับคุณผู้ชมเพื่อปิดประตูหรือเปล่านั่นไงฮะ เราปิดประตูเพื่อให้มันตามมาไม่ทันนั่นเองครับ โอเค โอ้รอบนี้ราบรื่นมากนะครับ แล้วก็ผมเห็นบันไดครับ อืม ตรงนี้กระโดดข้ามไปได้นะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแข็งแรงหรือเปล่า นี่นี่ไง โอ้เกือบร่วง เอาเลยครับ ตรงนี้ต้องใช้แรงเหวี่ยงของเชือกนะครับ เพื่อกระโดดข้ามไปฮะ ต้องใจเย็นๆนิดนึง นี่ โอเค ข้ามมาได้นะฮะ ตรงข้างหน้าของเรานะฮะ เป็น เซฟหรืออะไรหรือเปล่าครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะผม กดดันกดดึงก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องดันครับ อีกขออีกทีครับ อึ๊บ อึ๊บ โอเค เอ้า ตกลงมาในน้ำอยู่แล้ว โอ้ ตามมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะ อึ๊บ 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 โอเค โอ้ย มันก็จะว่ายเร็วไปไหนเนี่ย เอาเลยครับ ตรงนี้เราจะแก้ปัญหายังไงดีเอ่ย ข้างหน้าน่าจะเป็นทางตันนะครับ ตรงนี้เปิด เปิดไปน่าจะลงน้ำ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงครับ อ๋อ มีสวิตช์ครับคุณผู้ชมฮะ กดเปิดสวิตช์แล้วก็ไปครับ ชิบหาย แต่ว่ามัน มันตามมาได้นะฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอ้า <laughs> โดนจับงั้นครับ แหม โอเคฮะ คุณผู้ชม ผมว่า เราน่าจะต้องไปสับสวิตช์ก่อนหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวนะ อืม เปิดประตูลงนี้แล้วก็ ลงไปสับสวิตช์เพื่อให้ประตูด้านล่างเปิดแล้วก็ต้องกลับขึ้นไปแน่นอนนะฮะ เพราะยังไงไม่น่าทันนะครับ <laughs> เกือบ เกือบโดนจับ โอ้โห ไวกว่าประมาณ ศูนย์จุดห้า วิมั้งนะ เมื่อกี้ <laughs> นี่ผีพรายนี่ว่ายโคตรเร็วเลย แม่ แล้วเราก็มาฝั่งนี้นะครับ ล่อเจ้าตัวผีพรายมาฝั่งนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่เดิมนะฮะ น่าจะใช่ น่าจะ น่าจะวิธีนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้ผลหรือเปล่านะฮะ เอาเลยครับ ผมต้องกด เออไม่ต้องปิดก็ได้นะครับ ผมไปเลยดีกว่าฮะ กลัวไม่ทันนะครับ โอเค โอเค อึ๊บ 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 <laughs> โดนจนได้นะครับคุณผู้ชมฮะ ดูท่าจะต้องสับสวิตช์เพื่อปิด ต้องปิดเมื่อกี้ต้องปิดทางเข้าเมื่อกี้ เมื่อกี้สเต็ปผมถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าผมใจร้อนไปนิดนึง เพราะว่าคิดว่า ระยะห่างน่าจะพอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง ปิดสวิตช์สองรอบนั่นเองนะฮะ เอาละคุณผู้ชม <laughs> โอ้ยมันโคตรเร็วอะเกือบ คือมันแบบมันจะจับขาเราได้อยู่แล้วอะ โอ้เร็วมาก เอาละตรงนี้กูมาให้มึงอยู่ห่างๆเลย อ่ะตามมาแล้ว นั่นแหละครับ โอเค รอบนี้เราลงไปแล้วเราจะปิดสวิตช์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ผีพรายนั้นตามไปนะครับ แต่เมื่อกี้มึงตามมาได้ไงวะกูก็ปิดทุกช่องแล้วนะ หรือว่ามันมีหลายตัววะ ไม่น่าใช่ น่าจะมีแค่ตัวเดียวเนี่ยครับ เอาละเราผ่านเข้ามาเรียบร้อยนี่ฮะ ทางโล่งครับ ไม่มีอะไรอะไรมาขัดขวางเราแล้วนะครับ รอบนี้นะฮะ เอ๊ะมีช่องให้ไปตรงนี้ครับ ดูเหมือนว่าสถานที่ตรงนี้จะเป็นถูกทิ้งร้างเอาไว้ด้วยนะครับ เอาละผมจะปีนขึ้นไปนะฮะ เอ้ย เอ้า อยู่ๆก็ตกลงมาซะงั้น เอ้า โดนจับคุณผู้ชม เอ้า ชิบหาย โอ้ แต่ว่าอันนี้ไม่ตายนะครับ เราค่อยๆร่วงลงไปนะครับ ซะงั้นเลย โอ้ เอาเลยครับ กระอัก กระอักน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นิ่งไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ มาดูกันครับว่า ผู้หญิงคนนี้นะครับต้องการอะไรจากเรากันแน่ครับ ตอนนี้เราค่อยๆดำดำดิ่งนะครับ ลงสู่ความมืดใต้ ใต้น้ำนี่ครับ เอ๊ะ มีอุปกรณ์อะไรบางอย่างนะครับ เหมือนกับหมวกเลยฮะ นี่ไงครับ เขาเอามาเสียบบริเวณกลางหน้าอกของเรานะฮะ แล้วก็เธอก็ปล่อยเราแล้วนะฮะ เอ๊ะ หรือว่า เธอต้องการทำอะไรบางอย่างกับเรามากกว่าที่จะฆ่าเราหรือเปล่าครับ ไม่งั้นก็ฆ่าเฉยๆ แล้วก็ปล่อยให้เราตายก็ได้นะครับ แต่เธอใช้ อุปกรณ์ที่เสียบสำหรับควบคุมนี้นะครับ เสียบลงมาที่กลางหน้าอกของเรานะครับ เออ แปลกแฮะ ตอนนี้เรา ลอยนิ่งอยู่แล้วในกลางมหาสมุทรหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห ปลาพวกนี้ก็จะรุมแดกเรานะ <laughs> รู้สึกว่าจะรุมมาตอดกัน ทั่วไปหมดนะฮะ เอาละครับ น่าจะถึงพื้นแล้วครับคุณผู้ชมฮะ แต่ยังไม่มีวี่แววว่าตัวของเราจะขยับเลยนะฮะ อืม ฝุ่นกระจาย เอ้า นั่นไงครับ เริ่มขยับตัวได้ อ้าว แล้วยังไงล่ะทีนี้ แล้วไม่ต้องหายใจแล้วเหรอ โอ้ หรือว่าเราตายไปแล้วครับคุณผู้ชม แล้วเรากลายเป็นร่าง ซอมบี้ แต่ก็ยังควบคุมตัวเองได้อยู่นะ เออ แปลกเหมือนกันนะครับ เอาละไม่เป็นไรนะครับ ก็คงจะต้องดำเนินต่อไปนะครับ มาดูกันครับว่าตอนสุดท้ายของเรื่องราวนะครับ น่าจะมีเฉลยแหละว่าทำไมเราถึงดำน้ำได้โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วนะครับ ไม่ใช่สิ ไม่ต้องใช้อากาศหายใจนะครับ ตอนนี้เราดำแบบว่า ดำยาวเลยนะฮะ แหม ไม่มีเรียก ไม่มีอาการสำลักใดๆทั้งสิ้นนะครับ แถมหมู่ปลานะครับ ก็ว่ายตามด้วยครับ โอ้ สุดยอดนะฮะ เอาละผมก็ว่ายไปเรื่อยๆนะครับ มาดูกันครับว่าเส้นทางตรงนี้จะพาเราไปถึงไหนนะครับ อืม นี่มันอาคารหรือว่าอะไรกันครับเนี่ย ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ เหมือนกับว่าสถานที่นี้มัน ถูกทิ้งอยู่ในน้ำมานานมากๆแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตันแฮะ อ๋อ แต่มีสวิตช์ตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ ไม่ใช่สวิตช์สิเป็นทางเข้าเนาะ ทางเข้าไปแต่ว่าผมว่ายแล้วทำไมมันดันออกมาวะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีกรงล้อด้านหน้านะครับ ลองดูครับว่าเข้าไปแล้วจะมีอะไร เอ้า เอ้า โอ้ โดนตัดตัวขาดเลย อ๋อ มันเป็นเหมือนช่อง ช่องระบายอากาศนะครับ ที่เปิดเป็นช่วงเวลานั่นเองครับ ตะกี้ผมเห็นมันมันจะมีเป็นเหมือนกับว่าแท่นจับด้านบนนะครับ น่าจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ นั่นไงครับ ตรงสีแดงที่เป็นไฟนะฮะ เดี๋ยวผมจะจับไว้ก่อนนะครับ รอจังหวะ เพราะว่าเดี๋ยว ตายอีกรอบนะครับ อ๋อ แบบนี้นี่เองนะครับ เอาล่ะ น่าจะไปได้แล้วครับ อึ๊บ อ่า ผ่านมาแล้วฮะ ตรงนี้ต้องจับไว้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ อ๋อ ทางเปิดพอดีครับคุณผู้ชมฮะ ผมน่าจะต้องขึ้นไปด้านบนนะครับ ดูจากแสงที่สาดส่องลงมาด้านล่างนะครับ ถูกต้องแล้วนะ โอเค ไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นสู่อาคารนะครับ มีน้ำขังอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีแสงส่องมาจากด้านบนด้วยนะฮะ ที่นี่มันที่ไหนเอ่ย ดูจากสภาพแล้วไม่ค่อยดีเลยนะครับ <laughs> โอเคฮะ ตรงนี้น่าจะปีนขึ้นไปได้ครับ และดูเหมือนว่าผมจะไม่ต้องมากังวล อุ๊ย เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันเป็นไฟที่ต้องหลบหรือเปล่าครับ น่าจะใช่ฮะ ชิบหายแล้ว แล้วกู <laughs> ปีนบันไดจะทันไหมเนี่ย ฮึบ อึ๊บ โอ้ ยอม อย่างนี้ยอม <laughs> โอ้ย เร็วไปหน่อยนะฮะ ตะกี้ผมจะบอกว่าเรา เรามาถึงตรงนี้ไม่น่าจะต้องกังวลเกี่ยวกับผีพรายแล้วนะฮะ เพราะว่าดูเหมือนว่าเธอจะทำเป้าหมายของเธอสำเร็จแล้วด้วยนะครับ เป้าหมายของเธอก็คือพาเรามาที่นี่เหรอ ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้ผมต้องหมุนแท่นนี้นะครับ เพื่อที่จะหาทางขึ้นบันไดครับ แต่ก็ต้องรอจังหวะนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนจับอีกนะครับ โอเค ค่อยๆหมุนไปนะครับ ใจเย็นๆฮะ รีบนี่เล่นใหม่อีกรอบนะฮะ <laughs> เอาเลยครับ รอบนี้ได้นานนิดนึงครับ โอเค หาจังหวะหลบเหมือนเดิมนะครับ น่าจะอีกสัก สองสาม ครั้งนะครับ น่าจะถึงพอดีฮะ <laughs> ตรงนี้กะไม่ถูกเลย มันมาไกลพอสมควรนะ เอาละ ตรงนี้น่าจะได้นะครับ อึ๊บ ถึงไหมเอ่ย น่าจะถึงน่า <laughs> ผมไม่เสี่ยงดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเริ่มใหม่ไกลครับคุณผู้ชม โอ้มีสะดุดนิดนึงนะครับ แสง โอ้ย โอ้ย เกือบเห็น เฉียวไปนิดเดียว เอาเลยครับ ตรงนี้น่าจะได้ แต่ผมว่ายังไงดีอะ ผมหลบก่อนดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัย เพื่อความชัวร์นะฮะ เดี๋ยวสิ่งที่ทำมาทั้งหมดมันจะล่มสลายนะครับ ต้องเริ่มใหม่นี่แย่เลย เอาเลยครับ ผ่านมาเรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะ เข้าสู่อีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้ผมต้องโดดแน่แหละ แล้วก็ต้องโดดให้ตรงกับช่องที่เปิดด้วย แล้วก็น่าจะตกลงไปในน้ำแน่เลยแบบเนี้ย นี่ไง เสียงน้ำมาเลย แล้วก็มืดสนิทครับคุณผู้ชมฮะ ข้างล่างมีอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมลงไปดูสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ ว่าจะสำลักน้ำหมดอากาศหายใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าพริ้วเหลือเกินนะครับ เอาละไม่มีอะไรนะครับ ผมขึ้นมาด้านบนดีกว่าครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่อาคารที่ดูจะเป็นรูปเป็นร่างมากกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับ แล้ว โอ้ นี่มันเป็นโถงขนาดใหญ่นะครับ มีน้ำหยดลงมาด้วย แล้วก็ด้านบนน่าจะเป็น น่าจะเป็นซากศพของมนุษย์ที่ได้รับการทดลองบางอย่างนั่นเองนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นการทดลองเพื่อให้เรานั้นอาศัยอยู่ในน้ำหรือเปล่า เออ แล้วน้ำไปลอยอยู่ข้างบนได้ยังไงครับเนี่ย มันค่อนข้างที่จะขัดกับหลักฟิสิกส์พอสมควรนะฮะ น้ำมันก็ค่อยๆหยดลงมาด้วยนะฮะ จริงๆมันก็เริ่มขัดตั้งแต่กูหายใจในน้ำได้แล้วแหละ โอ้โห ตรงนี้สวิตช์อะไรเอ่ย เป็นสวิตช์สปริงเหมือนเดิมนะครับ แต่ดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะยาวกว่าปกตินะครับ น่าจะต้องใช้ประโยชน์ในตอนหลังแน่ๆนะครับ เอาล่ะผมลงมาด้านล่างมาดูกันครับว่า จะหาทางไปยังไงครับ อืม สวิตช์ตรงนี้น่าจะ เปิดไว้ก่อนนะฮะ มาดูกันครับว่าฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่า เอาเลยครับผมเจอ สวิตช์อีกอันแล้วก็เจอ แท่นสปริงนะครับ เดี๋ยวนะฮะผมขอคิดก่อนว่าเขาต้องการให้เราทำอะไรครับ เออผมกดสปริงขึ้นไป มันจะเด้งจนหลุดเลยหรือเปล่าครับ เพราะว่าเสานี้ก็ไม่ได้กว้างมากนะฮะ อืม เดี๋ยวขอกดสวิตช์ดูนะครับ อ่า มันมีกระแทกกับแกนกลางนะครับ เอ๊ะ มันกระแทกจนพังก็ไม่ได้นะครับ น่าจะใช้การกระแทกนี้แหละครับ แล้วก็ต้องกะจังหวะเพื่อดิดตัวสปริงนี้ให้หลุดออกมาจากแท่นนั่นเอง นี่เห็นไหมล่ะ โอ้ กระจุย งอเลยทีเดียวครับ แล้วยังไงต่อ ทดสอบนะครับ โอเคครับ เราน่าจะใช้ประโยชน์จากตัว สปริงตัวนี้นะครับ เอาล่ะ ใช้พื้นที่เอียงๆตรงนี้น่าจะ ถูกต้องนะครับ เอาล่ะดูกันครับว่าจะขึ้นไปได้หรือเปล่าฮะ อึ๊บ อื้อหือ ยังกับคำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวผมใช้ เอ่อ สปริงตัวนี้ขึ้นไปด้านบน แล้วก็ ปิด ช่องนะครับ ใช้สวิตช์ตรงนี้ปิดช่องขั้น เอ่อ ขั้นด้านบนนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับ ผมสับ อึ๊บ แหน่ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราน่าจะต้องหาทางอื่นเพื่อขึ้นไปนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับว่า จะหาทางไปต่อจากด้านบนยังไงหลังจากที่เราได้ เอ่อ สปริงนี้เพิ่มไป เพิ่มขึ้นไปนะครับ โอ้โห <laughs> โอเคครับ ตรงนี้เป็นประตูทางออก น่าจะใช่ น่าจะไปโผล่ตรงช่องเมื่อกี้พอดีที่เรากระโดดลงมาตอนแรกนะครับ นี่ไงครับ ถูกต้องจริงๆด้วยครับ เอาเลยครับ ผมขึ้นมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสปริงที่เราได้เพิ่มขึ้นมาจะใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่านะฮะ ต้องใช้ได้แหละ แต่ว่าแค่ตรงไหนเท่านั้นเองนะครับ ผมค่อนข้างสงสัยตรงปลายทางเหมือนว่าจะเห็นสวิตช์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าสวิตช์ที่เรา เอ่อ ที่เราเราอยู่ตรงด้านหน้าเนี่ยจะใช้ประโยชน์อะไรนะครับ นั่นครับคุณผู้ชมลองมองขึ้นไปตรงที่มืดๆนะครับ จะมีปุ่มสีแดงๆอยู่ครับ ผมว่ามันน่าจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้อะเดี๋ยวลองดูนะ ใช้สปริงแล้วก็เพื่อขึ้นไปแล้วกดสวิตช์นะครับ อ่า มีแท่นลงมาครับ แต่กระโดดถึงไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ กระโดดถึงนะครับ แต่ว่าไปต่อไม่ได้นะครับ น่าจะต้องใช้จังหวะที่กดปิดแล้วก็เรากระโดดขึ้นไปนะครับ น่าจะใช่ เดี๋ยวนะ ลองดูนะครับว่าได้หรือเปล่า กดปิดสวิตช์แล้วก็กระโดดข้ามครับ นี่ อ่า ถูกต้องนะครับ เอาละผมเจอเครื่องมือบางอย่างที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ลองดึงดูครับ อึ๊บ อ่า แล้วไงอ่ะ เอ๊ะ มันเหมือนกล้องอะไรหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็น เป็นเครื่องมืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ แค่นี้อ่ะ น่าจะเป็น ซีเคร็ต อะไรบางอย่างภายในเกม Inside นะครับ เอาละไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรา ผมว่าน่าจะเอาตัวสปริงอันนี้กลับไปที่สปริงอันนู้นนะครับ แล้วก็น่าจะใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ เอาละ ฉากนี้ค่อนข้างที่จะหลอนเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีศพเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เอ่อ ตรงนี้ผมยังไงเอ่ย สับสวิตช์ก่อน เอาอันนี้ขึ้นมา แล้วก็ดึงสวิตช์ครับ อึ๊บ อึ๊บ แล้วก็โอเค แม่ทีเดียวผ่านเลยนะครับ โอ้โห ผมยังอึ้งอยู่นี่ครับ แต่ว่าเราน่าจะต้องกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ปลดออกมานะครับ โอเคครับ หนึ่ง อ๋อ นี่ไงมีอีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้ย คนมันช่างคิดเนาะ ฉากนี้เนี่ย อึ๊บ เอาละ เราน่าจะต้องขึ้นไปนะครับ อืม เดี๋ยวนะผมสงสัยว่า ศพพวกนี้มันทำอะไรได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับ เอาล่ะเราขึ้นไปเถอะครับคุณผู้ชมฮะ เข้ามาในห้องเหมือนเป็นเสมือนห้องทดลองนะครับ แต่ยังสงสัยอยู่นะว่าน้ำมันลอยขึ้นมาได้ไงเนี่ย เจอบันได ก็ขึ้นไปนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรรออยู่ข้างบนหรือเปล่าครับ เอ๊ะ ตรงนี้มีน้ำด้วยคุณผู้ชมฮะ น้ำลอยอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ต้องเป็นพัซเซิลอีกอันหนึ่งแน่นอนนะครับ อ๋อ แท่นตรงนี้เอาไว้ปรับน้ำขึ้นน้ำลงนั่นเองครับ แล้วก็ระดับน้ำจะเป็นตัวกำหนดประตูที่อยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ ให้เปิด เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า ดำน้ำไปเฉยๆ มันจะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ เพราะว่าประตูมันเปิดไม่ได้นะครับ น่าจะต้องใช้ตัวช่วยบางอย่างนะครับ คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวลองเปิดประตูด้านหลังก่อนนะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันต้องใช้ระดับน้ำที่ต่ำกว่า แต่ว่าเราข้ามไปไม่ได้เนี่ย นี่ไง มันไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราน่าจะลองย้อนกลับไปดูครับ น่าจะมีเครื่องมืออะไรบางอย่างช่วยอยู่ครับ อืม ตรงนี้ไม่น่าจะมีนะฮะ น่าจะปลายสุดห้องด้านนี้นะครับ เอ้า มี มนุษย์ถูกล้างสมองอยู่ในกรงด้วยนะครับ อ่า น่าจะเป็นกล่องอันนี้แน่เลย ใช่จริงๆด้วยครับ เราจะใช้กล่องนี้ เดี๋ยวดูกันครับว่าจะหาทางยังไงครับ โอเค ค่อยๆเข็นไปครับ เอ้า เฮ้ย มีใครมาวะน่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมหลบก่อนดีกว่าครับ นิ่งๆไว้ก่อนครับ โอ้ มีผู้ใหญ่กับเด็กนะครับ เออ มันแปลกๆเนาะ พูดไปก็ขนลุกไปนะครับ ว่าเรื่องราวนี้มัน มันยังไงยังไงอยู่นะครับ <laughs> อินไซด์เนี่ย เพราะว่าแสดงว่ามนุษย์ที่ทำการทดลองพวกเราเขาก็เขาก็มีครอบครัวนะครับ มันไม่เหมือนคนชั่วทั่วไปที่แบบว่ามี มีแต่แก๊งแบบแก๊งตัวเลวอะ <laughs> ไอ้นี่ก็มีเด็กมาด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าเรื่องราวมันยังไงนะฮะ เอาละครับ ผมว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องลดระดับน้ำเพื่อให้กล่องอันนี้ลอยขึ้นนะครับ เอาละเราจะใช้น้ำนะครับ เพื่อดึงกล่องขึ้นไปครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ขยับกล่องมาด้านหน้านิดนึงนะครับ แน่ๆเลยครับคุณผู้ชมฮะ เอาละครับ มาดูกันครับว่าจะใช่หรือเปล่าครับ เอาละขยับกล่องมาตรงนี้นี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลดระดับน้ำเพื่อให้กล่องนั้นมันตกลงมาด้านล่างนะครับ เอาละมาดูกันครับ ลดระดับน้ำ กล่องตกลงมา เนี่ย อย่างกับเซตไว้นะ เอาเลยครับ ทีนี้ผมจะกะให้ประตูมันเปิดพอดีนะครับ แล้วก็ผมจะว่ายน้ำด้านบนขึ้นไป เพื่อให้ไปถึงอีกฝั่งนั่นเองนะครับ อึ๊บ อ่า ได้แล้วครับคุณผู้ชมฮะ โอ้ คนเรานะครับ ก็ช่างคิดนะครับ ไอเดียนี้สุดยอดเลยนะครับ เอาละผมผ่านมาแล้วครับ ยังต้องลงน้ำอีกเหรอเนี่ย ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย เอ๊ะ ไปไหนต่อเอ่ย เดี๋ยวนะครับ ผมว่าน่าจะต้องดำลงมาด้านล่างนะครับ เพราะตรงนี้มันค่อนข้างที่จะทึบเลยครับ โอ้โห เป็นห้องที่คล้ายๆกับห้องตะกี้เลยครับคุณผู้ชม แล้วก็มีมนุษย์ที่ เอ่อ ทดลองเราอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วรอบๆตัวเรานี่ก็คือมนุษย์ที่ถูกล้างสมองนั่นเองนะครับ ผมต้องรอให้พวกเขาออกไปก่อนนะฮะ ก่อนที่จะลงไป เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนจับได้ อึ๊บ โอ้โห พอดีครับ เอาเลยครับ ด้านหลังเรามีสวิตช์ครับคุณผู้ชมฮะ สับเลยฮะ อย่างนี้ น้ำลด เอาแล้วศพล่ะ โอ้ ร่วงเห็นไหมครับ ผมว่าแล้ว แล้วก็ยังไม่ตายนะครับ เป็นมนุษย์ที่ยังอยู่ครับ แล้วก็เราสามารถควบคุมเขาแล้ว เอ้ย เขาได้ด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอด เราไม่ต้องใช้ตัวเฮลเมตแล้วด้วยนะครับ โอ้โห เอาละครับ เรื่องราวของ Inside สำหรับ episode ที่สี่ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ตอนหน้าน่าจะใกล้จบแล้วล่ะ เอาล่ะ ยังไงก็ติดตามกันต่อนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ